ครับรอสักพักครับเดี๋ยวรอเจ้าของมาครับเดี๋ยวแจกจะบอกให้มารับได้เลยนะครับซาลาเปารอบใหม่ครับยัง
เมื่อเรามาเปิดประสบการณ์ใหม่อะ
รอครับ แจกเลยครับแจกเลยครับซาลาเปาครับ
ฮะ
ใครที่ยังไม่ได้ครับอันนี้มารอบสองครับนะ
นี่ค่ะ อาทานเจ
อีกสองร้อยลูกนะครับเชิญเลยครับซาลาเปาเออแถวเดียวเลยแถวเดียวเลยครับเชิญครับคนละหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้ของ
อันนี้ อ้อมไปเอากับน้าอิ่มดิ
ของร้านทองยิ่งเจริญครับโดยเฮียเล็กนะครับนะ
อันนี้จะเป็น ต้มจับฉ่าย
เฮียหญิงนะครับนะร่วมเป็นสปอนเซอร์ครับวันนี้แจกโรงทานครับด้วยซาลาเปาครับนะ ครับขอเชิญนะครับซาลาเปามาใหม่ครับหอมอร่อยนะครับนะ กินให้อิ่มทานให้อิ่มนะครับอ้าวเชิญเลยครับนะ อ่าซาลาเปาครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับนะ ของเฮียเล็กนะครับและน้องหญิงนะครับร่วมเป็นสปอนเซอร์แจกซาลาเปา มารับได้คนละลูกครับคนละลูกครับไม่ต้องกลัวหมดนะครับนะ
ไหนอะ
ถ้าหมดวันนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ